โอ้ หลังจากที่เฮามาเสร็จจากเฮ็ดโรงทานแล้วเฮาก็มาย่างเลาะหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้อง ตาม
ย่างเราชมหมู่บ้าน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ไม่สวยก็ดูฉันสวยแล้วก็รวย
สวยนะคะอเมริกากี
สวยแล้วมึงเมาเหล้า
หลังจากอันนี้ก็ยังบ่เมื่อยพี่น้องไอ้เจอำลานี่
ผู้นั้นหล่อสุดๆเลยโอ้ย
ไผหล่อ
อะไรสวยๆสวยแคสวอล์ก
ฮะ
เน่ผมมาเขียขัน
อะไร
อเมริกากี
หมายเลข9อเมริกากีโอ้ยทำไมหนักจังเหมือนปืนเลยอ่ะ สวยค่ะ
เจ๊เพิ่นบ่ได้เมื่อยนี่พี่น้องเอ้ยหลังจากตำหุงแล้วก็
สวยและรวยมาก
อุ้ย
ตอบคำถามให้ได้นะคะ
พระบาทนะผู้ส่งเข้าประกวด
ตั้ง
อุ้ยอะไรอ่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เพื่อนฉัน
นี่พี่น้องวัด ทางเขาวัด ทางเขาวัดศรีบุญเรืองบ้านสองคอน เออก็มีเฮือนหลังงามอยู่เนาะในบ้านสองคอนนี่ก็นี่
ใช่คือบ้านละหาแหละยังมีหลังอันนี้แบบใหญ่
เออหลังใหญ่เลยเนาะมีเนาะไอ้บ้านโบราณก็มีเลยไอ้ในบ้านโบราณข้างๆนะเออ
นี่เขาเกิดมากับเห็นเลย
เครื่องโบราณโอ้เย็นแน่บ้านนี้เนาะเจ๊
น้องเขาจะไปไหน
สังเกตเท่าเรา
เพื่อนเรียนด้วยกัน
เบิดงูตั้งหลายตัวพี่น้องไม่ได้เกิดคู่นี่
บ่ใส่งูวะเนี่ย
หนังงูเหลือม
นางสุดๆเลย
ทางรถเดี๋ยวเนี่ย
นางงูนะคะ
เอาไปจี้จังหวะ
มันบ่ตายนะกันแหละมาเถิดจ้ะ
รถมา
ลมใจมา
รถชนซะ
ลมโชยมาพากระโปรง
พัดแบบแบบไม้กระจุยกระจาย
แม่ลมโชยมาพากระโปรงลมพัดรีวิวหมอยกระจุยกระจาย
เจ๊มาอีกแล้ว
ขาตั้งขาตั้งขาขับรถนั่นเดี๋ยวรถที่ดินนั่นแล้ว
เออ
สวยค่ะ เดินสวยๆใช่ไหมคะ
เดินนั่งแบบเตะต้นเลี้ยวครับ เตะอำมาลา
อเมริกากี
ราชนีแห่งป่าช้าชมน้ำปากตัว
<laughs> เจ้าตกใจแล้วเจ๊
โอ้ยเกือบข้างในข้างนอก
ต้นหลิวค่ะต้นหลิว อยู่เมืองสงครแขวงสะหวันนะเขตบ้านดงสว่าง
เจ๊ก็ต้นเหลียว มันต้องสว่างอยู่เทิงบ้านนี่ขึ้นไปหมดเจ๊
ใช่ โดย
บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆพี่น้องนะบ่ใกล้หรอก
เจออะไรบ้าง
ต้นหลิวเจอกับต้นนาดมาสิ ต้นนาด
<laughs> นี่ว่าต้นนานบ่
ใช่ต้นนา
ต้นหนาหรือต้นดอกไม้จันทร์
อ่ะมงจะลองมงจะลอง
อ้าว
มองกันแล้ว คุณต้นหนาดอะไร
โอ้ยพี่น้องเป็นหยังเนาะสิว่าแล้ว
เมาหลอก เมาหลอกขาว
เอาไปยังเขาอยากมาเขาอยากไป
เออ ครับ โอ้ย หลังจากที่เฮามา เสร็จจาก เฮ็ดโรงทานแล้วเฮาก็มาย่างเลาะหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้อง ตาม
ย่างเราชมหมู่บ้านหลังจากที่
ชมหมู่บ้าน หลังจาก
น้ำลง
น้ำลง
เนาะ
พี่น้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่วัดสุขุสุคนที่อยู่เบื้องหลัง
แน่น
ในงานนี่เนาะคันบ่มีผู้ใหญ่เคยใหญ่ใจดีหลายคนก็สิบ่มีมื้อนี้เนาะ
แม่นครับแต่มีแต่กำลังเฮาก็สิบ่พอโดย
ก็ แม่น
ก็ขอบคุณ
ก็ขอบคุณหลายๆ
หลายๆครับ
ซอยหรือหยัง
ซอย
ซอย เละตุ้มเป๊ะ
ป้าการน้ำมันได้มี ผู้ขึ้นฮอดพุ่นเลย
เนี่ยนะพื้นเฮือนน่ะมีแต่ขี้ดินหมด
แม่นเนาะ พี่น้องไอ้ผู้ ขออนุญาตเด้อ ผู้
เขาเจ้าล่างก็ล่างบ่ออกดอก
ป้าไอ้เฮือนกันจนบ่เห็นพี่น้องไอ้นะขี้ต้ม
เอามีคนอยู่
มีคนอยู่
สังเกตเบิ่งแต่อันนี้ยังมีขี้ตมขี้ดินปีที่แล้วเนี่ยมันท่วมฮอด
เออ
ไปซื้อยัง อ๋อไม่ได้กลับบ่ไม่ได้กลับไปหุ่นบ่ เออเนี่ยเด้อ
เด้ปลาแดกเราก็มี ใช่นะคะเรา
บ่แม่
บ่แม่นปลาแดกได้นั่นน่ะ
ฮะ
เหล้า
บ่ไม่เอารถ
ได้ยังไงปลาแดก
ได้บ่ป่าประแดงอ่ะ
ได้แล้วเปิดถึงป่าผมมีแน่ป่า
หล่อแล้วหล่อช่วยครับผม
โอ้ยรถ
เอาลงไป
เป็นหูจักกันมาก่อนพี่น้องหักแพงกัน
ไป
ไป
ครับเด้อเฮาบ่มี
กลับทางนี้พี่
เอ้า
ครับทางนี้
เจวัด
ส่งวันนี้เด้อขอมกขอบใจเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
อ้าว
บ่มีแนวตอนมาเถอะนาเถอะไหนก็เด้อ
มีก็ยาดอกคะแนนอยู่ดีมีแห้งคือกัน
โชคดีแม่
เออโชคดีโชคดี
โดย
จือเด้อจือเด้อ ยันมามาบ่ได้มาบริจาคก็จือ
โดยโดย
ไอ้บอยไอ้บอย เจ๋มาล่ะ ไปคอเหล่าคอกันป่องหนึ่งเน้นอะไร
กินโลดแต่มันก็ขี้ขืน ถ่ายคลิปมาเดี๋ยวนี้
เออ
พี่น้องว่าคันเมาแล้วก็ขี้ขืนอยากเซิร์ฟ อ้างอันนี้
นั่งยามาล่าเลยมั้ง
ก็ผู้นั้นลอยกันเนาะ
จากเลี้ยวจักได้หล่อบ่หล่อขอยบ่จักก็บ่ได้มักคนหล่อ
กูไปใส่เลย
เออ
บ่แม่นมันเมื่อแล้วเซ่อ
ไป
ไปหลังประแดกกูน่ะ
โอ้ย81 19พศเกิดต้นหลิวเลย1989
แผนแผน
ไม่1981ไม่ใช่81เลขออก81เลขพี่น้องอย่าลืมซื้อเด้อ
แพ้นั่นได้ปลื้มอยู่
เออ
บ่เฮ็ดไว้ขายเนื้อขายอันนั้นยาอะไรไปเปลี่ยนอาชีพไปเลี้ยงงัวแหละ
โอ้ยบ่ได้เลี้ยง
เมื่อป้าเด้อวันนี้เด้อ เมื่อป้าเลยเด้อ
โดย เอาสิได้เดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาเฮานี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ กลับสู่บ้านนาโมงแล้วบัดนี้
จ้า น้องจ๋า
หลังจากเฮาเฮ็ดบุญลงทานแล้วเฮาก็ย่างเลาะหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
เอารถโดยสารนี่ไปห่อใส่เนาะ ทางไหนเนาะ
เออจุดรับอันผู้โดยสารหมดนี่นะ เออ
นี่เด้นี่มาจากฝั่ง
เออไปขึ้น เจ๊
เอาบ่แม่น รถ
ปากซองเด้ ปากซอง
ปากซองน้องบัวหลวง
น้องบัวสวรรค์
น้องบัวหลวง
บัวหลวง
โอ้ยถอดแว่นตั้งอ่านขนาดอ่านผมเป็นโอ้ย
ว่าพิษ
มึงสิอยู่ยังนาง
อยู่กับใครขา
อันนี้มองยัง
นี่เหรอ
เจ๊หายังมาอุบอยู่เด้อ
โอ้ย บอกดีๆได้ อันนี้มาโอ้มันเดิมเลย เมื่อยอยู่เจ๊ โอ้เมื่อย
บ่เมื่อยบ่
อยากให้มีอีก
ยังไม่มีอีก ฮะ เออ
ไปบ่
ไปเมื่อพี่น้องมานี่
ไปขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อเจ๊ขอบใจใจเร็วเด้อ
แล้วเราจะมาเฮือนน้อง
โชคดีเด้อโชคดีโชคดีขอบใจหลายที่มาช่วยในครั้งนี้
โดย
พ่อไปตลาดไปเลยคันสิไปอีก
ได้บุญกุศลนำกันเด้อเจ๊ นะพี่น้องไอ้หมองเฮาเห็ดบุญกับบ่ได้อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย เป็นระเบียบได้พี่น้องเอ้ย กา พูดนะ บ่ได้แบบหกเลยพี่เนื้อเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กินแบบกินแล้วก็เก็บกินแล้วก็เก็บ ทั้งขี้อะทั้งขยะเนาะ
มาพี่มาเบิ่งคนหล่อพี่ โอ้ย โตผู้เปิ้นโหลดคนประแดกมาให้เฮานะ น่ะประแดก
เออ เออ
หมอกับมะเผาได้มา
ส่งปลาแดกเจ้าบ่เนี่ย
เออ
เออเนี่ยพี่น้องปลาแดก
ปลาแดกได้สองถังพี่น้อง
ว้าว
อ๋อ
อันนี้คือปลาแดกป่าเซบ่แม่นปลาแดกนา
เออ เปิดด้วยไอ้มีตัวน่ะทั้งน่ะ
ถังละ500
เออ
พอสื่อแล้วเนาะ
กินเป็นปีครับเวิร์ดพี่น้องเอ้ย
แต่กระทั่งผอมบ่
ปิดปิดปิด
มาเอาลง
นี่คนที่เอาปลาแดกมาให้
หล่อที่สุดในงาน
อันเจ้าก็ใส่ลูกเจ้าลงให้นะแม่ เอา
<laughs> เขาเงี้ยของไงล่ะครับ
ม.3
ม.3เออ เก่งเก่ง
อายกหามนะแม่
ตลอดแอบเขิน
เมื่อเด้อครับ
มาถามมาอยู่มาเอายังวะ ถามมาคนแปลกฮะ
เอาเงิน
เอาให้เธอแนะนำ
อายะ ทั้งปลาแดกเด้อพี่น้อง
สร้างสิถามตากล้องดอก
อย่าทิ่มได้
จำนี่บ่ทิม
ทางพี่น้อง
อย่าแต่เฮาลื่น
ในหนทาง
ให้ไว้เด้อ โอ้ยเฮาอยากเตะกล้อง
หามมันหามทางปลาแดก
คือได้มากันนะ คือได้มากล้วย
ฮะกล้วยเขาหายนะฮะ
เรือมาตอนหลับเขาพี่น้อง
ฮะ
ตีลังกาลงมา
ไป ยก
หนึ่ง
สาม
ขอบใจขอบใจ
โอ้เสียงเจมเวลา โพดโพบักโม่บักเอื้อ มึงดูพี่น้อง เพิ่นซิมเกิดลงมาเพิ่นเอาเกิดมาบ่ได้ใส่บ่ได้แล้วเกิบงามพี่เนาะ
สัญญาณมันขาดจะไปหิวเอา
โอ้ยไผซื้อให้เจ้าน่ะ
จากยุโรปเลยจ้ะ
โอ้ย จากยุโรปพุ่นเด้อจ้ะ
คงคอยจากต่างประเทศ
โอ้ยบ่มีปีกคะ
เจ้าย่านบ่
มีแต่แข
ไอ้ฮีบเรา
มาน่ะสองลำเลย
แม่นบ่
แยกกันเลย
เราสิได้เดินทางกลับบ้าน เฮาแล้วพี่น้อง
เมื่อ
อิ่มบุญจ้าอิ่มบุญพี่น้อ
ง
ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ຂອບຄຸນສູ່ຜູ້ຄົນເດີ້ ທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມໃນຄັ້ງນີ້ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານ
ຂໍເຟສແນ່
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງ.
ອະໄລດັງຍັງດັງ
ເມຍຍືດ.
ເບີກໍບໍ່ມີບໍ່? ເບີເກີ ນີ້ມຶງຢ່າບຽດມາຕົກນ້ຳ.
ໂທລະສັບນີ້ໄປນັ່ງ
ເດີ
ປີໜ້າຢ່າຖ້ວມນະແມ່ເດີ້.
ປີໜ້າບໍ່ໄດ້ມານະຈ໊ະ.
ປີໜ້າບໍ່ມາພີ່ນ້ອງ ເຈ້ອຳມາລາບອກ.
ເພາະມັນຊິບໍ່ຖ້ວມ.
ແມ່ນ.
ຕອນມານ້ຳຄືໄຫຼແຮງ ຕອນເມືອກໍນ້ຳບໍ່ໄຫຼ.
ເອີ ແມ່ນ.
ໂອ້ ລືມຖືແວ່ນມາ ບໍ່ທັນກັບເພິ່ນ ເສຍພຸດກັບເຈ້ອຳມາລາ.
ເອົາ ບໍ່ຖືແວ່ນລົງເຮືອນບໍ່ໄດ້.
ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມໃນຄັ້ງນີ້ ກໍຫາບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່ເບື້ອງຫຼັງກໍຊິບໍ່ ກຳລັງເຮົາກໍຄືຊິບໍ່ພໍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານມີບຸນກຸສົນຄັ້ງນີ້ ຂໍໃຫ້ໄປຮອດໄປເຖິງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ສາທຸ ເຈົ້າກໍອວຍໜ້າພຸ້ນເລີຍ. ເອີ
ຂໍສິ່ງສັກສິດທັງຫຼາຍ
ຂໍໃຫ້ສິ່ງສັກສິດປົກປັກຮັກສາທຸກທ່ານ. ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼເຂົ້າ ຍາມມື້ທານມື້ເຊົ້າ
ລວຍແລ້ວກໍລວຍກວ່າເກົ່າ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນແລ້ວພໍເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ເຈັບບໍ່ຈົນກໍພໍ.
ຄົນເຮົາ
ເພາະນັ້ນປະເສີດທີ່ສຸດກໍຄືສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງ. ຖ້າເຮົາສຸຂະພາບດີ ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ມັນກໍດີໄປເບິດ.
ມີຄົນເບິ່ງ.
ເຮົາສຸຂະພາບດີ ເງິນຄຳເຮົາກໍຊິຫາໄດ້ຫັ້ນນະ ມັນກໍຊິມາເລື້ອຍໆ.
ເອີ
ມາແລ້ວເວີຍ ກະເທີຍເມົາແລ້ວວ້າ. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງບໍ່ໃຈດີນະຈ໊ະ ເອົາເຫຼົ້າມາໃຫ້ນາງເປັກຈ້າ.
ເຈ້ເມົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຫຼົ້າບໍ່?
ເອີ ເອົາຕົ້ມໃໝ່ໆເລີຍ
ຈັບແມ່ໄວ້ດີໆເດີ ຢ້ານແມ່ກະໂດດ.
ຕົ້ມໃໝ່ໆເລີຍນະ.
ໂອ້ຍ ອອກຮອນ ໃສ່ຍາວ ຍາວຮອດຫູຫີກູ.
ຄັກບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ດຽວເຈ້ອຳມາລາເມົາກວ່ານີ້ ດຽວຊິຫາຜົວຊະເບິ່ງໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິຫາຜົວ.
ຢ່າມາແລ້ວຈ້າ ພໍນາງເມົາແລ້ວກະ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນວ່ານາງເມົາ ນາງມີຄວາມສຸກມື້ນີ້ ຕື່ນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ພູມໃຈຫຼາຍ ມາແລ້ວເຫັນເຂົາເຈົ້າເອົາມາຢືນ ຕ້ອນຮັບເຮົາຢ່າງດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້ານ້ຳກໍຈັດໄວ້ໃຫ້ເນາະ ຕ້ອນຮັບເລີຍ.
ແມ່ນ ມາແລ້ວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຈັ່ງໄດ້ລົງມືພີ່ນ້ອງ. ມາກໍແບ່ງປັນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເນາະ ຫຼັງຈາກນ້ຳຖ້ວມມາກໍໄດ້ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ແບ່ງຊົນຊັ້ນວ່າຊິມາແຍກໄປໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ນະຈ້າ. ຊິລ່ຳຈະລວຍມາໃນໂຮງທານຂອງນາງ ຄືວ່າໄດ້ກິນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ. ປີໜ້າກໍຊິບໍ່ມາອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຖ້ວມແລ້ວ. ທີ່ເຂົາເຈົ້າຖ້ວມກໍເພາະອີ່ຫຍັງ ກໍເບິ່ງເອົານີ້ ບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ລິມເຊ ເຊກໍບໍ່ແມ່ນເຊສາຍດຽວ ເຊສອງສາຍ ມາປະຈົບກັນພີ່ນ້ອງ.
ສອງສາຍ.
ໂອ້ ສອງສາຍນັ້ນເດ ສາມແຍກນັ້ນເດ ມາຈັ່ງໃດບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຫຼັງ. ເອົ້າ.
ເຊທີສາມກໍນີ້ ນີ້ ນີ້
ກຳລັງຊິເຊ ກຳລັງຊິເຊ.
ເມົາເຫຼົ້າຂາວກໍເລີຍເຊ.
ໄດ້ເປັກເພາະຫຍັງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນໃຈດີ ໄປເບິ່ງໄປສອບຖາມເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າກໍ ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ຄ່ອຍນັ້ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງຫາແນວເຮັດເພື່ອລາຍໄດ້ ເພື່ອປາກເພື່ອທ້ອງເຂົາເຈົ້າ. ຄຸນແມ່ເພິ່ນກໍໃຈດີ ໃຫ້ນາງມາຊີມເບິ່ງວ່າເຫຼົ້າເພິ່ນນະຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານ
ນະຈ້າ. ອຳລາກາກີຂີ້ເມົາເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ນາງຊີມ.
ນາງຊີມໄປຊີມມາແລ້ວ ເຫຼົ້າຂາວລະໄດ້ກິນແລ້ວມັນແຊບອີ່ຫຼີ ເຫຼົ້າວິສກີຈະນອກຈະນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ສົນດອກ ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວບໍ່ມັກນິຍົມຂອງນອກ ຊອບຈອກແລງຈອກຫຼອກເດັດດອກຂາວບານເຮົາ ເຫຼົ້າກິນໜ້ອຍເປັນຢາ. ບໍ່ຄຽດພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຄຽດ ບໍ່ຄຽດ. ຢ່າ ບໍ່ມີດອກຊິດຣາມາພີ່ນ້ອງ ໃຜກໍຮູ້ວ່າເຈ້ອຳມາລາເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄົນທີ່ເບິ່ງ.
ຕອແຫຼແລ້ວມັນຍາກຢູ່ນີ້ນະຈ້າ.
ແມ່ນ ຄວາມຕໍແຫຼຢູ່ທີ່ນາງເຈ້ອຳມາລາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ຮ້າຍນາງ <laughs> ຢ່າພູດຄວາມຈິງ ແຕ່ນາງກໍບໍ່ໄດ້ມີພິດມີໄພນະພີ່ນ້ອງນະ.
ແມ່ນ ໄປໃສກໍມີຄວາມສຸກໄປກັບນາງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອີນ້ອຍເປັກແມ່
ໃຫ້ລູກສາວເປັກ ເມົາແລ້ວ <laughs> ຕອດເງົາແລ້ວ ຕອດເງົາແລ້ວ.
ລູກສາວຈ້າ ລູກສາວແມ່.
ບໍ່ຕອດເງົາໄດ້ລົງມາຕັ້ງແຕ່ຕີ 2 ເມື່ອຄືນນີ້.
ໄດ້ເມືອນອນບໍ່?
ເຈ້ປີ້ງຕ້ອງໄປຢືນໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ໃສ?
ຈັກແລ້ວ ຈັກກະຢືນຄືນ. ມາດ້ວຍໃຈພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາດ້ວຍທີມ ມື້ນີ້ທີມທັງທີມເລີຍແຂງແຮງພີ່ນ້ອງ.
ແຂງແຮງກວ່າທຸກຄົນ.
ທີມຂອງລຸງອອນທີ່ກິນຮອດ
ມື້ນີ້ມາທັງຜົວທັງເມຍເນາະ.
ຄັນເອື້ອຍຂັບລົດເປັນຢ້ານບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ ເຈັບແຂ້ງ ຂັບລົດເປັນກໍເລີຍສະຫຼະມາ.
ໂອ້ຍ ແສບໃສ.
ໂອ້ຍ ກໍແລ້ວເຈົ້າຊິລຳໄດ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ແສບໃສວ່າຊັ້ນ.